เรามาพบกัน กับช่องเที่ยวทุกที่หลงทุกวันนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามปรากฏการณ์ จันทรุปราคาและสุริยุปราคากันนะครับ ซึ่งเราจะติดตามสองปีนะ คือปี สองพัน ยี่สิบสี่ กับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นะครับ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็จะเกิด จะไม่มีอะไรในประเทศไทยเลยนะ แต่ แต่ทุกคนเห็นแบบนี้ไหม นี่คือภาพรวมทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จริงมี แถวต่างประเทศเท่านั้นนะครับ ประเทศเนี่ย จะเกิด จันทรุปราคาเงามัวนะครับ ซึ่งเรามาดูช่องแรกเลยครับ คือในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ เรากดเข้าไป อ่า เรากดเข้าไป เดี๋ยว กดเข้าไป อ่ะ เรากดเข้าไปแล้ว พอกดเข้าไปเราก็จะเห็นได้สังเกตนะครับ มันจะเห็นในแถวทวีปแอฟริกาทางด้านตะวันตกนะครับ เห็นในช่องสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะ ซึ่งประเทศไทยอยู่ตรงนี้ เนี่ย ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตสีเทาๆแบบนี้นะ เนี่ย ในวงสีแดงที่ผมวงให้เนี่ย มันจะเห็นจันทรุปราคาเงามัวนะครับ จันทรุปราคาเงามัว ดวงจันทร์ก็จะแสงสว่างก็จะน้อยลงนะครับ เราจะเห็น จะสังเกตได้ยากนะครับ รอบนี้ประเทศไทยไม่เห็นนะครับ คือ ยี่สิบ สี่ ถึง ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ คือเดือนหน้าใช่ไหมเออ เดือนหน้าเดือนมีนา จะเห็นแต่แถว มหาแถวมหาสมุทรแอตแลนติกเต็มตัวนะครับ แอนตาร์กติกานะครับ ออสเตรเลียทางด้านตะวันออก รัสเซียทางด้านตะวันออก 阿拉斯ก้า สหรัฐอเมริกา แคนาดา กรีนแลนด์ บราซิล แถวอเมริกาใต้ แถว เม็กซิโก ชิลี อุรุกวัยนะครับ ก็จะเห็นหลายพื้นที่เลยนะ โดยเฉพาะทวีปอเมริกาใต้นี่เห็นหมดเลย แล้วก็อเมริกาเหนือก็เห็นหมดเลย กรีนแลนด์ก็เห็นนะครับ กรีนแลนด์ ประเทศกรีนแลนด์ แอฟริกาทางด้านตะวันตก นะครับส่วน แถวๆสวีเดนก็จะเห็นทางตอนล่างสุดเลยนะ อ่ะ ถ้าเมื่อเราเราเปิดคลิปมาดูนะครับ เห็นไหมว่าดวงจันทร์ นี่คือจุดที่จะเห็นจันทรุปราคาเงามัวแบบเต็มที่นะครับ เต็มหน่วง เห็นนะ คือประเทศไทยแบบไม่เห็นอ่ะ เออ แล้วเมื่อเราอยู่ในบริเวณนั้นจะเป็นยังไงดูครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่จันทรุปราคาเงามัวนะครับ อ่ะ เข้า เข้าแล้วครับ คลิปนี้น่าจะยาวนะ เนี่ยเข้าแล้วเส้นแบบเนี้ย เนี่ยเข้าแล้วเนี่ย เนี่ยเข้าแล้ว เข้าอยู่ในเส้นจันทรุปราคาเงามัว แล้วก็สิ้นสุดปรากฏการณ์นะครับ แล้วเราก็มาดูอีกอันนึงนะครับ คืออันนี้คือสุริยุปราคาอะไรไม่รู้ สุริยุปราคาวงแหวนนะครับ ในวันที่แปดเมษายน ประเทศไทยไม่เห็นอีกแล้วนะ เรามาดูกัน <coughs> อ่า ไม่เห็นอีกแล้วนะ ประเทศไทยคือไม่เห็นนะ ดูเส้นแบบนี้นะครับ เนี่ย เส้นสีเหลืองเนี้ย เห็นไหม มันจะเห็นแต่แถวเส้นแบบนี้นะ แล้วทุกคนเห็นไหมว่ามีสีส้มเข้มๆด้วย นั่นคือสุริยุปราคาวงแหวนนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน มันคือสุริยุปราคาเต็มดวงหรือสุริยุปราคาวงแหวนกันแน่ หรือมันคือสุริยุปราคาบางส่วน เรามาดูกัน อ่า อันนี้ดวงจันทร์นะครับ อันนี้ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์แล้ว อ่า เป็นสุริยุปราคาอะไรเนี่ย สุริยุปราคาเต็มดวงหรือเปล่า อ่า แล้วดวงจันทร์ก็ถอยห่างออกไปทางนู้นนะครับ ทางทิศเหนือ แล้วก็สิ้นสุดปรากฏการณ์นะครับ อ่า นะครับ โดยจะเห็นประเทศไทยนี่ไม่เห็นอีกแล้วนะ สุริยุปราคาเนี่ยจะเห็นแถวสหรัฐอเมริกาอีกแล้วนะ แคนาดานะครับ แคนาดาก็เห็นนะ เม็กซิโกเห็นเต็มที่เลย เม็กซิโกเนี่ย กรีนแลนด์เห็นอีกแล้ว กรีนแลนด์ นะ แล้วเมื่อเรามาดูอีกอันนึงนะครับ คือปีสองปีสองพันยี่สิบสี่ คือในช่วงค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน September นะครับ นี่คือปรากฏการณ์จันทรุปราคาบางส่วนนะครับ ในแถบทวีปยุโรปนะครับ นี่ ดวงจันทร์นะครับ ดูดวงจันทร์ จันทรุปราคาบางส่วน จะเกิดในช่วงวันที่อะไรไม่รู้นะ เมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว วันที่อะไรนะ อ่ะ สิบแปด กันยา สิบแปด กันยายนนะครับ ตอนตีสองกว่า ประเทศไทยมองไม่เห็นนะครับ ประเทศไทยไม่เห็น ประเทศไทยไม่เห็นนะ จะเห็นแถวอเมริกา แอฟริกานะครับ อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ทั้งหมด กรีนแลนด์ทั้งหมด แอฟริกาทั้งหมด ยุโรปบางส่วนนะ ยุโรปก็เกือบทั้งหมดเลยอะ แล้วก็เอเชียนะครับ เอเชียตะวันออก คือจะเห็นอินเดียก็จะเห็นทางด้านตะวันออก ประเทศไทยมองไม่เห็นอีกแล้วน่าเศร้าจริงๆเลยนะครับ ศูนย์กลางอยู่ที่มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ถ้าศูนย์กลางมันมาอยู่แถวๆแถวเนี้ย ช่องทะเลแดง ประเทศไทยมันอาจมีแนวโน้มเห็นนะครับ มีแนวโน้มเห็นได้เลยนะ ถูกไหม มันก็จะเห็นมาถึงตรงนี้นะ ถูกไหม เออ คือช่องเนี้ย ช่องอยู่ในวงสีแดงๆแบบเนี้ย มีแนวโน้มที่จะเห็นนะ ส่วนช่องที่เข้มๆเนี่ย มันคือช่องอะไร ก็คือมันคือช่องแบบที่จะเห็นแบบชัดเจนนะ ส่วนช่องอ่อนๆเนี่ย นี่คือ ช่องแบบที่จะเห็นแค่จันทรุปราคาแบบเงามัวนะครับ แบบ เงามัวเลยนะ จะเห็นแต่แค่จันทรุปราคาเงามัว คนที่เห็นแบบจันทรุปราคาเงามัวนี่น่าเศร้าจริงๆเลยนะ เออ แล้วเมื่อเราเปิดคลิปนะครับ เนี่ยเปิดคลิปอะไรเนี่ย อ่ะ มาดูดาวกัน นะครับ ดวงจันทร์นี้ครับ สุดจันทรุปราคาบางส่วนนะ เมื่อเราอยู่ในบริเวณนั้นน่ะ ดวงจันทร์ก็จะเป็นนี้ อ่ะ ดวงจันทร์ไปแล้วนะ คือทุกคนอยากหาเว็บไซต์นี้ไหมครับ คือเว็บไซต์เนี้ยพิมพ์ใน Google ได้นะครับ พิมพ์ใน Google ว่า T I M E A N D D A T E นะครับ นี่ สอมอยู่ตรงนี้ อ่า ชี้ไปทางนู้นนะครับ พิมพ์ตามเลยนะ เอากระดาษมาจด จะได้ดูดวงจันทร์เหมือนผม ถูกไหม อืม แล้วก็สิ้นสุดปรากฏการณ์ แล้วก็จะมีไอตอนนั้นก็จะมีดวงจันทร์ขอบขอบสีดำนะครับ คือตอนนั้นอ่ะ ไอดวงจันทร์ตรงนั้นอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ มีขอบดวงจันทร์ตรงนั้นเป็นสีแดงนิดหน่อยนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นมัวมัว แล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นสีแบบมัวมัวแล้วนะ แล้วก็สิ้นสุดปรากฏการณ์แล้วเหรอ เออ ส่วนสุริยุปราคาอีกอันนึงนะ เฮ้ย สุริยุปราคาจันทรุปราคาเนี่ยนะ เอากดผิด เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ กดผิด อ่า สุริยุปราคาไม่ อันนี้คือวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับ สุริยุปราคาเต็มดวงเนี่ย จะเห็นในแถบทวีปอเมริกาใต้นะครับ อเมริกาใต้จะเห็นแต่แถวอเมริกาใต้นะครับ อเมริกาใต้เห็นอยู่ได้นะ อืม เห็นอยู่ตลอดนะ ทำไมชอบเห็นไม่รู้อ่ะ เออ ประเทศไทยไม่เคยเห็นเลย <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมประเทศไทยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ประเทศไทยมันกากอ่ะ ใช่ไหม แล้วเรามา ดูนี่ พอเมื่อเราอยู่ในบริเวณนั้น นี่คือดวงจันทร์นะ ดวงสีดำมา อันนี้คือดวงอาทิตย์เนี่ย นี่คือดวงอาทิตย์ ดวง แล้วดวงจันทร์ก็บังดวงอาทิตย์ไปแล้วเนี่ย ดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ไปแล้ว เนี่ยเขาก็เขียนว่ามูนตรงนี้เนี่ย อืม เขาเขียนว่ามูนตรงนี้อยู่ทุกคน เนี่ยเขาเขียนว่ามูนตรงเนี้ย ไอเสียงไอดวงสีดำเนี้ยที่มันมาบังดวงอาทิตย์เนี่ยนี่คือดวงจันทร์นะ ส่วนนี้ดวงสีเหลืองที่มันส่องแสงนี่มันคือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์มันบังดวงอาทิตย์ ทำ เลย สุริยุปราคาเนี่ย ก็จะเกิดในช่วงกลางวันนะครับ เลยสุริยุปราคาอาจจะเกิดกลางวันมากกว่านะครับ นี่คือเวลาอะไรไม่รู้เนี่ย โห แล้วก็อีกอันนึงนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง อันเนี้ย เรามาดูกัน นี่คือจันทรุปราคาเงามัว จะไม่เห็นเลยนะครับ คือมันจะไม่เห็นอะไรให้เลยนะครับ มันจะไม่เห็นบริเวณอันไหนเลย มันจะไม่ค่อยเห็นเลยครับ เขาเลยไม่มีแผนที่แสดงว่าจะเห็นพื้นที่ไหนบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามากดออก อ่าเราก็มา ดูนะครับ เราเข้าสู่ แล้วเราก็มาดูของปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ เริ่มแรกมาครับ เห็นจันทรุปราคาเต็มดวงมาเลยครับ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคมดวงจันทร์เป็นสีแดงนะครับ ประเทศไทยไม่เห็นนะครับ ประเทศไทยไม่เห็น ชัดเจนเลยไม่เห็นจริงด้วย นี่ครับโหสีแดง ดวงจันทร์จะเป็นสีแดงแบบเต็มดวงแถวสหรัฐอเมริกา แคนาดา และอเมริกาใต้นะครับ ทางฝั่งตะวันตก ของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ <coughs> ประเทศไทยไม่เห็นอีกแล้วน่าเศร้าจริงๆ แต่ทุกคนอย่าน่าเศร้าเลยปีหกแปดอ่ะเออ เมื่อเราอยู่อยู่บริเวณนั้นเราก็จะเห็นดวงจันทร์แบบนี้นะครับ ดูกันเลย ซึ่งวันนี้เรายังไม่เห็นนะ วันผมผม บอกไว้ล่วงหน้านะ บอกไว้ล่วงหน้าก่อน เผื่อจะได้ไม่ต้องพลาดชมจันทรุปราคานะครับ จันทรุปราคาเต็มดวงนี่ห้ามพลาดเลยนะ คือในช่วงที่ แปดถึงเก้า กันยา เจ็ดถึงแปด กันยาเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ เจ็ดถึงแปด กันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย อืม แล้วก็เมื่อกี้ดวงจันทร์เป็นสีแดงเลยใช่ไหมอ่า ดวงจันทร์เป็นสีแดงเลย แล้วก็สิ้นสุดปรากฏการณ์นะครับ แล้วเราออกมาดูนะครับ นี่คือสุริยุปราคา บางส่วนนะครับ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ เรากดเข้าไปดู <coughs> อ่า ประเทศที่เห็นนะครับ มีดังนี้เลย มีกรีนแลนด์ แคนาดา สหรัฐอเมริกาแต่แถวทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือสุดเลยนะ แอฟริกา รัสเซียนะครับ เห็น แล้วก็กรีนแลนด์นะครับ ไทยไม่เห็นอีกแล้ว ประเทศไทยไม่เห็นนะครับ เมื่อเรามาดูกัน เห็นไหม เงามัน เนี่ย อันนี้คือเงาสีเหลืองที่จะเห็นเนี่ย อยู่ข้างบนเนี่ย มันขึ้น มันเคลื่อนไปกรีนแลนด์นะครับ และประเทศไทยก็ไม่เห็นอยู่ดีนะครับ ประเทศไทยก็ไม่เห็น แล้วนะ น่าเศร้านะ น่าเศร้าไหม แล้วเรามาดูอีกอันนึงนะครับ อันนี้คือของวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน จันทรุปราคาเต็มดวง รอบนี้ ประเทศไทยเห็นนะครับ เห็นแบบดวงจันทร์สีแดงเข้มเลยนะ รอบนี้ดู โอ้โห ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ อยู่ในวงสีแดงด้วยนะ ประเทศไทยอยู่ในวงสีแดงด้วย รอบนี้ห้ามพลาดนะครับ ใครพลาดนี่แบบ อีกหนึ่งปีนะครับ รอรับชมได้อีกปีหนึ่งนะครับ อดทนไว้ด้วยนะ ปีหน้าก็ได้รับชมนะครับ ปีหกแปด ปีหน้าคือปีหกแปดนะ อดทนนะครับ อดทนก่อนจะได้รับชมคือในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คือประเทศที่จะเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงเนี่ย ก็จะมีประเทศรัสประเทศจีน มองโกเลีย รัสเซียทางตอนกลางนะครับ อินเดีย พม่า บังกลาเทศ ไทย กัมพูชา เวียดนาม ลาว มาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียทางตะวันตก ออสเตรเลียทางด้านตะวันตก และแอนตาร์กติกานะครับ แอฟริกาทางด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็ยุโรปทางด้านตะวันออก รวมถึงรัสเซียทางด้านตอนกลางนะ แล้วก็ คนที่จะได้เห็นจันทรุปราคาแค่แบบเงามัวน่าเศร้านะ คนที่เห็นจันทรุปราคาเงามัวนี่น่าเศร้า เรามาดูคลิปกัน เนี่ย เรามาดูคลิปดิ นี่ครับ โอ้โห อือหือ นี่ตอนดวงจันทร์แดงเข้มนะครับ ประเทศไทยเห็นเต็มเต็มนะครับ โอ้โห คนที่จะเห็นแค่จันทรุปราคาเงามัวจะ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ โอ้โห คนที่เห็นจันทรุปราคาเงาประเทศไทยไม่น่าเศร้าเลยนะ อ่า อดทนอีกแค่ปีเดียวอ่ะ เออ ปีหกแปดนี่แบบสุดยอดสุดยอดจริงๆเลย แล้วเรามาดูอีกอันนึงนะครับ วันที่ อันนี้คือสุริยุปราคาแบบบางส่วน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เรากดเข้าไปดูนะครับ ประเทศไทยไม่เห็นนะครับ อันนี้ประเทศไทยไม่เห็น เรามาดูคลิปกันนะ แบบ <laughs> คืออะไรไม่รู้อ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ เออ ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย มันจะเป็นแบบ สุริยุปราคาบางส่วนนะ มันจะเป็นแบบสุริยุปราคาบางส่วนนะ แล้วดวงจันทร์ก็เคลื่อนออกไป เมื่อกี้ดวงจันทร์เข้าหาดวงอาทิตย์เพียงแค่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ประเทศที่จะเห็นเนี่ย มันไม่มีไทยนะอันเนี้ย มันไม่มีประเทศไทย คือประเทศออสเตรเลียทางตอนล่างตะวันออกเฉียงใต้สุดนะครับ <coughs> แอนตาร์กติกาเห็นเต็มที่เลย แอนตาร์กติกานะครับ แล้วคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คือนี้คาดหมายคาดหน้าปีหน้าแล้วก็ปีนี้นะ คาดหมายปีนี้แล้วก็ปีหกแปดนะครับ เมื่อกี้คาดหมายไปเนี่ย ก็จะมีจันทรุปราคาเต็มดวงในประเทศไทยด้วย คือในช่วงที่ เจ็ดถึงแปด กันยายนนะครับ อย่าพลาดชมเลยนะครับ ส่วนในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เอาไว้ที่หลังนะ อ่า ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ก็จะคือ สิบเจ็ด February นะครับ อ่า ปี หกเก้า จะเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงไหมนะครับ เราก็มาติดตามชมได้เลยนะครับ แล้วปีหกเก้าก็จะ เออเนี่ย ปีหกเก้า อันนี้เข้ามาดูด้วยเฉยนะ ปีหกเก้า คือในช่วงที่ สองถึงสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย เห็นจันทรุปราคาเต็มดวงอีกแล้วนะครับ อ่า เป็นอะไรที่ดีมากเลย ประเทศไทยอยู่ในวงสีม่วงๆเข้มๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงได้แล้วนะ เอาไว้คลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ